สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องตาสตูดิโอนะครับผม มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งนะครับตั้งเวทีนะครับผมมื้อนี้มางานนะครับ อยู่ อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผมบ้านคำคานะฮะแม่นบ่อาจารย์
คำคา
แม่นอยู่บ่ อันนี้มาในระบบใดครับมินิจิบจิบบ่ มินิจิบจิบเต็มรถอีกลิก รถกี่ตมนี่ค่าเลยได้นี่ ไปเบิ่งเขาตั้งเครื่องตั้งเวทีเอา ไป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  go go การตั้งเวทีครับมิวสิก นาโกมิวสิกครับเวทีมาตรฐาน
โอ้มากเลย มาฮอด เพลงแรกขอเตะถูกเด้อ
หัว <laughs> ขอนำไปตั้งเวทีบ่ได้เลยครับ
เพลงแรกเตะถูกกันหมู่เลย
<laughs> เตยส
ไก่อยู่เราที่ขอแต่อื่นหน่อยพร
<laughs> ของมันเป็นของขวัญดี
เพลงแรกนี่ เปิดนี่ขอเตะสุก
เตยอย่างเดียวเลยพ่อ
ขอเตะสุก
<laughs> เอาพี่ครับ
คันบ่ให้จับ
ต้องขอน้ำหนักดนตรีนะครับเด้อ ขอเป็นอย่างครับ
เตยโซ
โอ้ยอยากให้ซื้อดอกหว่า คันให้ก็เอาคันบ่ให้ก็
นาโกมิวสิกครับ <laughs> ใส่หน้ารถก่อน ติดต่อได้นะครับผม
เอาลงแล้วบ่ได้
ถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ เอาละโอ้ตั้งกล้องมีได้วะเฮ้ยมีได้วะ
ลุง เกิดถ้าฝนตกเนี่ยเฮาเอาเต็นท์มาตั้งตั้งเวทีเลยบ่ได้ไหน
กะ ได้คือกันครับ
อันนอกจัดมันก่อนเนาะ
ครับได้จัดเบิ่งซะก่อนครับ
มันสิพอเขาเต็นท์มันนะ
ครับผม
นี่เต็นท์เท่านี้ล่ะ
อ๋อครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มขอไปที่เขาได้บอลนะ ขอเครื่องเสียงเขาเห็นไหม อยากเครื่องเสียงมันถึงน้ำไหม
ครับผม
ลำบากใจ
ย่านแต่นักดนตรีครับเครื่องดนตรีเขาเจ้า
ผมก็เอาว่าของเต็นท์กันเลยหรอวะ
ถอยรถครับ แนนอีกลีกนะครับผม ยาวมา อะไรวะ ตรงเลยตรงเลย พอละ โอ้ยกล้อได้ <laughs> โซเฟอร์ครับ เมียป๋า
โสด
ทีมงานบันทึกเทปครับวันนี้ไทยถอดสดนำครับบันทึกสดดอกไทยซื่อๆ เอาลงมาเฮา
เชิญที่โต๊ะอาหารนะครับ
มาอีกแล้ว
โทรศัพท์เลย
นั่น
แขกกวาด
หมอลำเขาได้มาอยู่ครับผม
หมอลำไปใส่ อาบน้ำไป
สงสัยหมอลำเปลี่ยนส่งมันเลย
โอ้เปลี่ยนส่งมาท่านแล้ว
เฮาเบิ่งครับผมระบบมอนิเตอร์
เดี๋ยวพอผูกข้อมือเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการมอบเงินให้กับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นการถ่ายภาพนะครับ
ตอนนี้ทางอาจารย์นักดนตรีนะครับผม เอาเบิ่งแบนตู้ครับ ตู้กลับหัวครับพี่น้อง
เชิญที่โต๊ะอาหารนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับแล้วจังมาเบิงสามอาจารย์นักดนตรีมานะครับผม ขอบคุณครับ